นะคะ พี่จะมาแนะนำนะคะสบู่นี้เลยชื่อว่าสบู่ทับทิมหน้ามัน สำหรับคุณที่มีปัญหานะคะหมองคล้ำผิวไม่เรียบ ผิวดำแดด สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำผิวดำแดดมี มีริ้วรอยบนใบหน้านะคะแล้วก็มีสิวผดสิวผื่นสิวสเตียรอยด์นะพี่เป็นคนหนึ่งที่เคยขายของออนไลน์มานานนะดูแลลูกค้าที่สารเนี่ยทำให้ได้หรือไม่ก็สิวผดก็แต่นะคะพี่เป็นคนหนึ่งที่อยากธุรกิจเองถ้าหาก นะที่กำลังมีปัญหาเหล่านี้ลองมาใช้สบู่ตัวนี้กับพี่ค่ะนะ สบู่ทับทิมใสค่ะเป็นแบรนด์ของเราเองส่วนผสมนำเข้าพรีเมียมนะคนละโรงงานนะอ่ะสบู่ทับทิมเนี่ยมีเยอะทั่วประเทศแต่เราเป็นคนหนึ่งแหละที่ชอบทับทิมส่วนบุคคลนะเราก็เลย เอาเลือกสูตรนี้มาแต่ส่วนผสมของเขาเนี่ยมีหลายอย่างช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างหนึ่งเลยฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิวทำให้ผิวของเรากลับมาแข็งแรงค่ะนะสำหรับใครที่มีปัญหาใบหน้าเนาะแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ให้กับผิวแล้วก็ลดความมันบนใบหน้าทำให้สิวเราหายแล้วก็ทำให้สิวไม่เกิดง่ายด้วยค่ะแล้วก็ทำให้ผิวเรากลับมาเรียบเนียนแลดูมีออร่านะคะหนึ่งก้อนร้อยยี่สิบบาทถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้ที่ Facebook นะคะนิตยากรโสภาได้เลยยินดีบริการยินดีดูแลคุณค่ะใครอยากให้เปิดใจมาลองใช้ดูนะคะถามใจตัวเองดูว่าถ้าหากว่าเป็นปัญหามี ผิวมีปัญหาแล้วเนี่ย ถ้าใช้แล้วมันทำให้เรา หายแล้วทำให้เรามีรายได้เยอะขึ้นจะตัดสินใจที่จะใช้แล้วก็จะขายก็พี่มีคอร์สฟรีให้เรียนรู้ด้วยนะสำหรับใครที่สั่งซื้อสบู่นะเอาไปลองใช้ใช้ดีเห็นผลแล้วแต่จะสั่งกี่ก้อนแล้วก็ค่อยมาเปิดบิลขายด้วยกันนะทุกคนอ่า แล้วส่วนผสมของเขาทำจากอะไรบ้างมีทับทิมมีอะโลเวล่าฮิสฟาเซลใบบัวบกแล้วก็ อะไรอีกอ่ะกีเป็นสบู่กลีเซอรีนนะส่วนผสมส่วนหนึ่งมีเป็นของกลีเซอรีนนะคะ ถ้ามีเลขที่จดแจ้งถูกต้องนะเลขที่ต่างๆจะเป็นของโรงงานนะคะเพราะพี่นิดขออนุญาตโรงงานเพื่อจะเอาสบู่นี้มาขายก่อนตั้งตัวตนด้วยถ้าหากว่าพี่นิดมีทีมงานมีตัวแทนเยอะขึ้นพี่ถึงจะสั่งผลิตไปในเลขที่จดแจ้งของตัวพี่นิดเองนะแต่ตอนนี้ขายในนามของโรงงานค่ะนะคะทุกคนเราบอกไว้ล่วงหน้าด้วยด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเราคุณจะสั่งซื้อเท่าไหร่เราก็จะสั่งโรงงานผลิตมาสมมุติว่าพี่สามารถเติบโตแล้วก็มี dealer มาทำกับพี่ยี่สิบคนขึ้นไปหรือตัวแทนจำนวนมากวันหนึ่งพี่ได้มีเงินเยอะพี่จะสั่งเป็นในรูปแบบแบรนด์ของพี่เองค่ะแล้วก็มีเลขที่จดแจ้งถูกต้องตามแบรนด์ของพี่ดานะคะเออนะคะใครที่สนใจ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะโรงงานเขาทำผลิตโรงงาน เปิดเปิดแจ้งค่ะ มีเลขที่ ไอ เอส โอ ถูกมาตรฐานไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะว่าทำมาแปดปีรับสร้างแบรนด์เริ่มต้นด้วยทุนหลักพันเองค่ะคุณก็สามารถทำได้เหมือนกัน ลองมาเปิดใจใช้ดูนะสำหรับใครที่อยากจะมาขายเนาะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะคะที่มาอุดหนุนค่ะสวัสดีค่ะ เอา